การตั้งราคา E-Book ให้ขายดี สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าเขียน E-Book ฮุกเงินล้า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 นกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในหัวข้อเคล็ดลับการตั้งราคา E-Book ให้ขายดีหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลสงสัยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะตั้งราคา E-Book ยังไงนะครับจะต้องตั้งราคาแบบไหนถึงจะขายดีอะส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งแบบไหนแล้วเราจะไปตัดราคาเขาไหมหรือเราจะขายเกินราคาไหมมีแต่โอ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับที่ผมใช้อย่างเป็นประจำเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมในหลักการตั้งราคาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะให้คุณมองไว้เลยว่า value หรือคุณค่าเนี่ยมันต้องมากกว่ามูลค่าที่เขาจ่ายมา มองในมุมของผู้ให้เลยคุณให้เต็มที่แล้วคุณมองดูแล้วว่าแบบโหเงินเท่านี้เนี่ยมันคุ้มมากๆเลยที่เขาจะจ่ายเงินให้กับตัวเขาเองเพราะว่าคุณอัดแน่นคุณค่าแบบจัดหนักจัดเต็มจนแบบว่าคนอ่านเนี่ยเขารู้สึกว่าคุ้มแล้วคุ้มอีกที่จ่ายเงินไปนะครับแล้วเขาจะกลับมาขอบคุณคุณด้วยซ้ำแต่ว่าผมเข้าใจดีว่ามือใหม่เนี่ยยังไงก็มองภาพไม่ออกเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะติดมากเลยนะเวลาตั้งราคาเนี่ยแม้แต่ว่าสองร้อยเก้าสิบห้าบาทหรือว่าสองร้อยเก้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคือแบบมีแต่ราคาที่แบบว่าปวดหัวเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคามันต่างกันนิดเดียวนะแต่ว่าเรามัวแต่ไปพยายามที่จะมาคิดว่าเฮ้ยราคาเท่านั้นสิมันจะขายดีตัวเลขเท่านี้สิมันจะขายดีแต่ว่าวันนี้นะครับผมเอาสถิติเข้ามาช่วยเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าเราจะตั้งราคา E-Book ของเรายังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูกันเลยว่ามันจะมีเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถอ้างอิงจากตรงนั้นแล้วนำมาตั้งราคา E-Book ของเราได้บ้างนะครับไปดูกันก็ก่อนอื่นนะครับไปที่แอปที่มีชื่อว่า โอ๊กบี ดอท คอม เลยนะครับหรือว่าไปที่เว็บไซต์ Ookbee ก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะคลิกเข้าไปที่ โอ๊กบี ดอท คอม ให้คุณมาสังเกตดูนะว่าในส่วนของร้านค้าขายดีที่สุดเนี่ยครับเนี่ยมาดูเลยตรงขายดีที่สุดเนี่ยแล้วคุณก็มาดูที่หนังสือเนี่ยคุณไล่ดูเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือขายดีเนี่ยเขาตั้งราคากันอยู่ที่เท่าไหร่ให้คุณดูเลยนะว่าหนังสือของคุณเนี่ยอยู่ในหมวดไหนนะครับอาจจะอยู่ในหมวดของ Forex นะครับหรืออยู่ในหมวดของพัฒนาตัวเองหรือนิยายนะครับก็มีหลายรูปแบบนะให้คุณมาอ้างอิงจากตรงนี้ก็ได้นะครับผมอย่างอันนี้เนี่ยพูดภาษาอังกฤษเขาขายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเนาะให้อิงจากหมวดขายดีนะแล้วให้มาดูอีกว่าในหมวดขายดีเนี่ยมันมีเล่มไหนนะครับที่คล้ายกับหมวดของเราเนี่ยอย่างอันนี้ก็ทำสติกเกอร์ไลน์เขาก็ขายเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะในยุคนี้นะครับคนซื้อ E-Book เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อจากจำนวนหน้าแล้วนะครับเขาซื้อจากคุณค่าที่อยู่ในนั้นน่ะเขาซื้อสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ซื้อกระดาษเหมือนเมื่อก่อนละต้องเร็วสั้นกระชับอันนี้เป็นของนักเรียนในคลาสเนาะนี่แอบโปรโมทให้นะครับคู่มือดูแลแคคตัสนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท กลุ่มเป้าหมายเนี่ยยิ่งเฉพาะยิ่งดีนะในยุคนี้ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะเราก็สามารถที่จะมาดูว่าเออของเราเนี่ยมันอยู่ในหมวดไหนแล้วหมวดที่เขาตั้งราคากันเนี่ยเขาตั้งราคาสูงเนี่ยทำไมเขาถึงขายได้ สามารถมาแกะรอยจากตรงนี้ได้นะครับผมส่วนอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมหรืออีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็ชื่อว่า เมบ เอ็ม อี บี หรือว่า เมบ Market นะครับเป็นตัวสีเขียวๆเนี่ยน้องมาดูในร้านค้ากันนี่ขายดีติ๊กเขาว่าขายดี เห็นไหมว่ามันจะมี rate หลายราคาเยอะมาก มีหลาย rate มากนะครับผมเราก็มาเลือกดูแต่ส่วนใหญ่ในนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหนังสือเล่มอยู่แล้วนะครับซึ่งหนังสือเล่มเนี่ยพอเวลาเขาตีราคาออกมาเนี่ยครับเขาก็จะใช้ราคาเดียวกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มหรือว่า E-Book แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแค่เฉพาะ E-Book อย่างเดียวเนี่ยเขาจะเอามาขายในราคาที่แบบอาจจะกระโดดหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสไงว่าจะต้องแบบว่าขายได้ไหมถ้าราคาสูงเกินไปเนี่ยลูกค้าจะซื้อไหมเวลาเราเอามาฝากขายไว้ในเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยมันไม่มีต้นทุนไงแล้วทีนี้เนี่ยเวลามันไม่มีต้นทุนนะครับเราก็ไม่ซีเรียสว่ามันจะขายได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าเราโฟกัสที่การให้คุณค่าแบบเต็มที่นะครับเวลาหนังสือของเราหรือ E-Book ของเราเนี่ยจะขายได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า demand ในตลาดเนี่ยครับหรือว่าความต้องการในตลาดเนี่ยเขาต้องการมากน้อยขนาดไหน คนกลุ่มนั้นที่เผชิญกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมีมากไหมนะครับถ้าเราเขียนเป็นแนวการแก้ปัญหาให้กับผู้คนเนาะที่ผมแนะนำสองแอปนี้เนี่ยหรือว่าสองเว็บไซต์นี้นะครับเพราะว่าเป็นแอปที่คนไทยเนี่ยใช้เยอะที่สุดนะใช้สองแอปนี้เพื่อเป็นเกณฑ์หลักในการที่เราจะอ้างอิงเรื่องราคานะครับผมก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับในหมวดของขายดีเป็นหลักนะเป็นยังไงกันบ้างครับก็ในส่วนของเคล็ดลับการตั้งราคา E-Book ให้ขายดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสูตรการตั้งราคาให้ขายดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ราคานะมันอยู่ที่ว่า value ของคุณเนี่ยหรือว่าคุณค่าที่คุณถ่ายทอดออกไปเนี่ยครับใน E-Book เล่มนั้นๆเนี่ยมันมีคนต้องการเยอะหรือเปล่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเขียนในเรื่องที่แบบเฉพาะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นเคล็ดลับการดูแลเพชรอะไรทำนองนี้มันอาจจะแบบว่าเฉพาะเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคล็ดลับการดูแลรถให้อยู่ยาวนานตลอดสิบห้าปีสมมตินะก็อยู่น่าสนใจไหมเพราะว่าคนที่มีรถก็คงมีเยอะกว่าคนที่มีเพชร get ปะแล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามรายการนักเขียนไส้เปียกกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม